แต่บทบาทและพันธกิจภารกิจของมูลนิธิพอสวค่ะ ต้องทำอะไรบ้างอาจารย์
คืออย่างนี้นะ ครับก็ครั้งแรกเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ก่อนนะฮะพสวปีสองพันห้าร้อยสิบสอง
ค่ะ
พอปีสองพันห้าร้อยสิบหกตั้งท่านตั้งมูลนิธิขึ้นมามูลนิธิพสว
ครับ
เหตุผลที่ตั้งมูลนิธิขึ้นมาก็เพราะว่า กลัวเงินไม่มี เพื่อจะได้ ได้เอาไป
ช่วยเหลือประชาชนครับ
ช่วยเหลือคนไข้นะครับก็เลยเป็นมูลนิธิพสวเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบหก
อืม ค่ะ
อืม
ครับวัตถุประสงค์หลักจริงๆก็คือดูแล คนป่วยที่ด้อยโอกาส
อืม
ทางด้านสาธารณสุขทางด้านแพทย์และ ค่อนข้างจะเอางี้ว่ายากจนเลยนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ห่างไกล
อืม
นี่คือหัวใจเลย
อืม
เออ
เป็นถือนอกนั้นก็มีข้อสองข้อสามข้อสี่ก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเรื่องอะไรก็ว่าไป
ครับ
แต่หัวใจอยู่ตรงนี้นะครับเป็น ซึ่งมูลนิธิพสวยึดเป็นสรณะยึดมั่นตรงนี้เลย
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเป็น
เป็นแก่นเลยครับ
เป็นเป็นแก่นเลยกันนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งสาม
อ๋อ
ด้านเรื่องการศึกษา เรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องฐานะทางเศรษฐกิจเนี่ย พอสวภารกิจหลักดูแลเฉพาะด้านสุขภาพไปเลย
ไม่ใช่ ครับถูกต้องครับ
อืม
อืม อื ม
อย่างอย่างอย่างด้านใน ด้านการศึกษาก็บอกแล้วว่า
ก็เป็นของตชด
ค่ะ
ตชดที่ดูแลนะครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนไป
ด้านในความยากจนก็นี่ไงที่ดอยตุงก็เรื่องดอยตุงนะครับ
ค่ะ อาจารย์แต่คนน่ะเวลาเป็นโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ มันก็มีหลายโรคเนาะ แล้วเวลาที่พอสวจะเข้าไปช่วยเขาในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขช่วยเหลือเขาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องจัดหมอยังไงอ่ะ
คือ เรามีหน่วยหลักก็คือออก ทุกจังหวัดนะครับออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่อันนี้
ค่ะ
เป็นเป็นหน่วยหลักเป็นหัวใจเลยนะที่ออกทุกวันที่กรมประชาสัมพันธ์ประกาศให้นะ
ครับ ณ ทุกวันนี้ก็ยังออกอยู่
ออกอยู่ครับแล้วแต่
ทุกๆ ทุกวัน
ค่ะ
จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าไปพบคนไข้ คือพสวดูตั้งแต่หัวถึงเท้าเลยนะดูทุกอย่าง
ค่ะ
ถ้าคนไข้ที่รักษาได้หน้างานก็รักษาตรงนั้นเลย
อืม
ถ้ามันหนักไม่ไหวก็ส่งต่อที่โรงพยาบาลจังหวัด
ค่ะ
นะครับถ้าจังหวัดไม่ไหวก็ส่งต่อเข้ามาที่กรุงเทพมหานครเช่น จุฬาศิริราชรามาธิบดีโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลต่างๆที่ใหญ่ๆที่มีเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับ
ส่งต่อ
ส่งต่อการส่งต่อนี่ มูลนิธิพสวออกค่าใช้จ่ายให้หมดนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ออกจากบ้านก้าวแรกออกจากบ้านเลยพร้อมกับคน
ค่ะ
อืม
ดูแลอีกสองคน
อ๋อ ครับ
ค่าอาหารอะไรออกให้หมดจนกระทั่งกลับไปเข้าบ้านถึงบ้านออกให้หมืด
อ ม ค่ะอาจารย์อดุลงั้นสรุปแล้วเนี่ยภารกิจในหนึ่งปีของพอสวเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อาจารย์หมอยุทธก็บอกไปแล้วว่าจริงๆภารกิจของพอสวเรามีทุกวันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าดูเป็นโครงสร้างอะค่ะ ในบทบาทและพันธกิจภารกิจที่เราจะต้องทำมันมันประกอบไปด้วยโครงสร้างอะไรบ้าง
ในในพสวเนี่ยตั้งแต่อย่างที่ท่านอาจารย์ยุทธได้พูดให้ฟังว่ามีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เป็นประจำทุกจังหวัดเนี่ยผม เท่าที่ติดตามมาเนี่ยตอนนี้พสวมีโครงการเสริมขึ้นมาอีกหลายโครงการ
ค่ะ
นะฮะอาทิเช่นโครงการเรื่องของทันตกรรมเคลื่อนที่เพราะว่าสมเด็จย่าเนี่ยท่านตระหนักในเรื่องของฟันว่าถ้ากินไม่ได้เนี่ยปัญหาจะเกิดสุขภาพไม่ดี
ค่ะ
ครับ
แล้วท่านเองเนี่ยเป็นทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ของทางทันตแพทย์ ก็จะมีหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ซึ่งออกเนี่ยปีละประมาณหกเดือนไปตามถิ่นทุรกันดารโดยมีทันตแพทย์อาสาเนี่ยไปช่วยกัน
อืม
นะผลัดหมุนเวียนกันไปนอกจากนี้เนี่ยอย่างเช่นเรื่องของเอ่อคนที่มีปัญหาเรื่องตาต้อกระจกซึ่งเราเจอเยอะนะฮะเวลาเราไปออกหน่วยต่างๆเนี่ย
ค่ะ
หลายคนก็มีปัญหาเรื่องสายตาแต่ว่าไม่ได้รับการรักษา ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็มีหน่วยผ่าตัดตาต้อกระจกนะครับเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปากแหว่งเพดานโหว่ อันนี้จะเป็นพันธกิจหลักๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยในช่วงหน้าฝนจะมี ช่วงที่ชาวบ้านออกมาไม่ได้เหมือนน้ำท่วมตอนนี้ฮะ
อ๋อครับ
แต่ว่าในในถิ่นทุรกันดารเนี่ยชาวบ้านออกมาไม่ได้หน่วยแพทย์พสวก็จะจัดหน่วยที่เรียกว่าหน่วยแพทย์เดินเท้า
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคุณหมอกับพยาบาลกับเภสัชทันตแพทย์เนี่ยก็จะเดินเข้าไปในพื้นที่ไปช่วยดูแลรักษาชาวบ้าน
นี่คือภารกิจหลักๆที่เราทำอยู่
ที่ทำกันอยู่จริงๆมีภารกิจอีกอันหนึ่งซึ่งซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมีการทำกันเยอะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ด้วยการสื่อสารต่างๆดีขึ้น
อืม
ก็ใช้น้อยลง
ค่ะ
ครับ
คือคือหน่วยหน่วยเขาเรียกหน่วยแพทย์ ทางวิทยุ นะหน่วยแพทย์ทางวิทยุเนี่ยซึ่งเป็น
อืม
เป็นหน่วย ต้องเรียกว่าเป็น telemedicine อันแรกของประเทศไทยเลย
ครับครับ
ค่ะ
จัดขึ้นโดย มูลนิธิพสวเรามีจุดที่ส่งวิทยุกันทั่วประเทศเลยเนี่ยได้ได้ในการเวลาเกิดมีคนไข้แล้วไม่รู้ว่าจะรักษายังไงเนี่ยก็มีการปรึกษาหารือ
ค่ะ อ่า
นะเป็นการแพทย์ทางไกล
ค่ะ
ครับซึ่งอันนี้มีมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบหก ละ
เราเข้าใจถึงโครงสร้างในภารกิจของพอสวแล้ว แต่ว่าในโครงสร้างของบุคลากร เพราะเราใช้คำว่าอาสาสมัคร ในโครงสร้างของบุคลากรที่มาร่วมทีมกับเราอะค่ะ อันแน่นอนต้องมีคุณหมอที่มีหัวใจเป็นอาสาสมัครด้วย และยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกไหมคะ
ครับ ก็ในในกลุ่มที่มาอาสากับเราเนี่ยมีทั้งแพทย์ทันตแพทย์พยาบาลเภสัชกรนะครับหรือแม้แต่กายภาพบำบัดนะ
ค่ะ
ทางนักจิตวิทยามีหมดแล้วก็เราก็ยังมีจิตอาสาอื่นๆจิตอาสาอื่นๆเนี่ยมีทั้งคนที่ให้ทั้งกำลังทรัพย์ช่วยซื้อของหรือแม้แต่เข้าไปช่วยดูแล
อืม ค่ะ
ครับ
ดูแลทีมแพทย์ในการเดินทางมีทีมออฟโรดเพราะว่าในการออกหน่วยต่างๆของเราเนี่ยจะเข้าไปในที่ที่ห่างไกลแล้วก็การเดินทางลำบากซึ่งซึ่งคนที่จะพาพวกเราไปเนี่ยก็คือออฟโรดซึ่งเราก็มีอาสาสมัครกลุ่มใหญ่
ค่ะ
ครับ
ที่เป็นออฟโรดดูแลเรื่องพวกนี้อยู่ฮะ